นะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเวลานี้3 ทุ่มจากประเทศสวีเดนค่ะ พอดีมาดามหน่อยยังคาใจยังไม่ได้คำตอบเท่าที่รอ ก็ มีการทำคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนั่นนะคะพี่น้องคะก็ถือว่าเป็นข่าวช็อกนะพี่น้องเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ในสิ่งที่ ทุกคนได้ติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อย่างที่บอกนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะเป็นบุคคลที่โด่งดังในด้านโซเชียลมีเดียถือว่าอายุน้อยหมื่นล้านพันล้านคำว่าด้วยตำแหน่งด้วยผู้บริหารด้วย CEO หลายอย่างนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะซึ่งโด่งดังยิ่งในช่วงหลังที่1ปีที่โดนเทถูกเทจากครอบครัวนั่นแหละค่ะพี่น้องจากอดีตภรรยาซึ่งมีข่าวมีคราวกัน แล้วก็1ปีที่มีการออกมาตั้งตัวตั้งตนในขณะที่ ชีวิตครอบครัวหักเหนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็ถือว่าเป็นบุคคลที่อายุน้อยหมื่นล้านพันล้านหมื่นล้านก็ว่าได้นั่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะในการที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียแล้วก็ได้รับความนิยมชมชอบร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีก็ว่าได้ในคำว่าโซเชียลมีเดียอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ แต่เหตุการณ์ที่ถือว่าสุดช็อกวันนี้ก็เพราะว่า มีการโพสต์ออกมาก่อนหน้านั้นว่าจะมีแดนเซอร์ชาย มีการลาออกหรือมีคนมาขอออกจะไม่สามารถที่จะร่วมเดินทางไปในฤดูกาลต่อไปแล้วก็ต่อต่อไป ซึ่งแดนซ์ชายนี่น่ะนะคะพี่น้องคะที่เราติดตามทุกคนก็รู้นะว่ามีการออดิชั่นมีการคัดเลือกเข้ามา คนนั้นไปคนนี้มาอะไรอย่างไร ซึ่งเพิ่นรับเข้ามา 6 คน ในขณะที่เพิ่นมาสร้างตัวใหม่สร้างตนใหม่ ซึ่งเป็นการที่ได้รับความนิยมชมชอบในด้านโซเชียลมีเดีย double จากที่เพิ่นเคยมีมาแล้วนู่นนี่นั่น เป็นเพราะว่าหนึ่งละถูกเทในด้านครอบครัว ครอบครัวที่กำลังเลิศประเสริฐศรีอย่างที่ว่า แต่สุดท้ายก็คือโดนในสิ่งนี้ประชาชนชาวไทยจริงๆแล้วก็ได้หรอก ถ้าผู้หญิงเป็นรับไม่ได้ ถ้าผู้ชายเป็นก็ยังพอว่านั่นน่ะนะพี่ได้มาก็คือโสด แล้วปังเพิ่นโด่งเพิ่นดังว่าที่ ก็ต้องยอมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะพี่น้อง มาแล้วมาสร้างตัวใหม่สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่มีเงินมีทองร่ำรวยขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆที่มีการเข้ามาร่วมเดินทาง1ปีก็เห็นได้ชัดว่าร่ำรวยร่ำรวยมากๆในด้านโซเชียลมีเดียทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำโปรเจกต์อะไรเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์อะไร หรือผู้ที่สนับสนุนเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ได้ชื่อได้เสียงได้แรง คนรู้จักเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ใหญ่บ้านเองที่เรามาตั้งวงมาเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ก็เป็นการที่ผู้คนรู้จักขณะที่รู้จัก มันก็คือดังคนเดียวก็ไม่ได้ตัวแกเองคอนเซ็ปต์ง่ายๆก็คือตัวแกดังหาผู้ร่วมทีมร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นการ คอนเสิร์ตหมอลำอะไรวาไรตี้อะไรต่างๆ ที่แกตั้งขึ้นมาได้รับความนิยม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จดีเยี่ยมคนหนึ่งในคำว่า CEO น้อยนั่นน่ะนะคะ ขณะเดียวกันวันนี้ทั้งวันก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของไวรัลในการที่ มีการโพสต์ประกาศออกมาว่าแดนซ์ชาย ครึ่งครึ่งเกินครึ่งด้วยซ้ำที่ตอนแรกก็มีการประกาศออกมาบอกว่าแดนซ์ชายจะลาออกจะมีการมาพูดมาขอว่าลาออกแล้วก็ เพิ่นก็บอกว่ามีการโพสต์ออกมา เดี๋ยวก็จะมีการแถลงและแล้วเพิ่นก็ออกมาแถลงนั่นน่ะนะพี่น้องนะ พอพยาบาลเราออกมาแถลงคราวนี้ก็คือจริง ๆ แล้วสรุปในการออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงการณ์สรุปว่ามันก็ไม่เชิงว่าแถลงการณ์หรอกค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดการไลฟ์สดของเพิ่นปกตินี่ล่ะแล้วก็ผู้คนเข้าไปดูขณะที่ทำการไลฟ์สดนั่นก็เป็นหมื่นในขณะที่ดูไลฟ์สดนั่นน่ะนะคะ แล้วคราวนี้ก็คือเพิ่นก็มีการพูดให้ฟังเราก็ฟังจนจบนั่นแหละก็สรุปว่าสรุปค่ะพี่น้องค่ะในกรณีนี้ เอ๊ะมันเป็นไปได้เหรอในข้อมูลนี้ว่ามีการลาออกของแดนเซอร์ ทั้งหมดคือ 6 คน แล้วก็ออกนี่เกินครึ่งเกินครึ่งก็คือมากกว่า 3 อันนี้คำพูดของพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะเกินครึ่งก็คือมากกว่า 3 ก็น่าจะเป็น 3 คน 4 คนหรือเปล่า 5 คนหรืออีกในหนึ่งก็คิดว่าอาจจะออกยกเซตหรือเปล่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะในคำปริศนาที่เพิ่นพูดแต่ก็ยังให้คำว่าให้รอติดตามสิ้นเดือน ว่าจะมีอะไรชัดเจนมากขึ้น เพราะว่านี่มีแน่ๆแล้วล่ะหนึ่งคนที่เข้ามาแสดงตัวตนว่า ไม่คือขอลาออกขอ move on ว่างั้นนั่นน่ะนะคะพี่น้องขาแต่ถ้าความสงสัยของมาดามหน่อยนี่ก็จะสงสัยในทำนองที่บอกว่าเอ๊ะในเมื่อ ผู้คนเข้ามาแล้วก็พยาบาลเองโตเกียวมิวสิกนี่เป็นชื่อที่เป็นคอนเสิร์ตที่ ผู้คนรู้จักมากมาย แล้วก็หลายคนหลายร้อยคนหลายหมื่นหลายแสนคนอยากเป็นหนึ่งในนั้นที่ร่วมเดินทาง ในขณะที่มาทำงานทำมาหากินไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักร้องหางเครื่องแดนซงแดนเซอร์อะไร ก็ตามที่อยู่ร่วมกับพยาบาล ทุกคนอยากมาอยากมีสิทธินั้น แต่บางคนก็อยากมาแต่ไม่มีสิทธิ์ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ โดยเฉพาะแดนเซอร์ที่ วางโครงการไว้ว่าแดนเซอร์ก็มาแล้วเพิ่นก็ไม่ได้เห็นคำว่าแดนเซอร์เป็นแค่แดนซ์อย่างเดียว สามารถที่จะร้องรำทำเพลงได้หมดเลยประมาณนั้นน่ะบางอย่างเห็นน้องๆ3-4คนที่มาเป็นนักร้องด้วย ก็ถือว่าไม่เลวทีเดียวในคำว่าร่วมเดินทาง แต่เพิ่นมีคำถามว่าเพิ่นมีแค่คำที่บอกว่ามีแน่ๆก็คือมีหนึ่งคนมาแสดงเจตจำนงว่าจะขอ move on เพิ่นใช้คำว่า move on จังซี่ก็แล้วกันนั่นน่ะนะคะพี่น้องขาแล้วก็อีกหลายคนจะตามมา แต่ตอนนี้ก็รออยู่ว่ารอให้มันชัดเจนมากขึ้น แล้วก็จะเป็นการให้คำตอบสิ้นเดือน หรือเพิ่นจะมีการประชุมวันที่ 4 เดือนหน้านะพี่น้องนะ นั่นก็คือสิ่งที่ได้ยินจากปากพยาบาล แล้วก็ไม่ได้ระบุว่าตกลงกี่คนกันแน่จะไป 3 เกินครึ่ง หรือจะยกเซตหรือจะอะไรอย่างไร แต่ในคำปริศนาก็จะเป็นประมาณว่าจะลาออกหลายคนก็มีการเขียนไปขณะที่ทำการไลฟ์สดนั่นบอกว่าลาออกอาจจะเป็น ลาออกจากนักร้องหรือเปล่า แล้วก็ เอ๊ย ลาออกจากแดนซ์หรือเปล่า แล้วก็ไปเป็นนักร้องหรือเปล่า ประมาณนั้นน่ะนะคะพี่น้องขา แต่ผู้ใหญ่บ้านเองลาวก็บ่ได้ ไม่ได้เชิงว่าตอบว่าใช่หรือไม่ เท่าที่เราฟังจริง ๆ จับใจความนั่นน่ะนะคะ แต่สิ่งที่มาดามหน่อยอยากจะเอามาเป็นข้อสังเกตจั่งซั้นกันแล้วกันนั่นน่ะนะคะพี่น้องขา เพราะว่ากว่าทุกคนจะเข้ามา ทุกคนก็คือมาทำงาน ทุกคนเข้ามา ยิ่งมาในขณะที่ผู้บริหารวง ตัววงเองมีชื่อมีเสียงโด่งดัง แล้วก็เป็นงานเยอะแยะ ถ้าจะพูดตามความเป็นจริง น้องๆ ที่มา ไม่ว่าใครก็ตามที่มาร่วมทางเดินของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิคนี่ ก็คือเป็นคนที่มาเพื่อที่ทำงาน อยากทำงาน ไม่ว่าเพิ่นจะเป็นนักร้อง ไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ ก็มีการสมัครแข่งขัน มีการออดิชั่นเข้ามา อันนั้นก็คือว่ายากลำบาก แต่เข้ามาแล้วแน่นอนล่ะค่ะ เพราะว่าผู้บริหารผู้นำวง เพิ่นพาเป็นพาดัง มันก็จะมีงานเยอะ แต่ในหนึ่งที่ ในเหตุผลที่จับใจความได้ว่า ผู้ใหญ่บ้านลาวมาบอกว่า ที่แดนเซอร์ไม่ไปฤดูกาลที่ผ่าน 1 ปีที่ผ่านมา อาจจะเหมือนกับว่าทางวงมีงานเยอะ หรือไม่ก็อาจจะมีการรับงาน 2 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง มีการเดินทางวันหนึ่งรับสองงาน สามงานก็มี ก็ประมาณนั้นนั่นน่ะนะคะพี่น้องขา ก็เลยเป็นเหตุผลทำให้ตรงนี้ที่อาจจะทำให้แดนเซอร์ไม่ร่วมเดินทางไปต่อ เพราะว่างานเยอะ มันใช่เหรอพี่น้องขา อันนี้มาดามหน่อยขออนุญาตใช้คำว่า question mark แล้วกันว่า เหตุผลที่แดนเซอร์ ถ้าสมมุติว่าออกไม่เป็นคอนเทนต์ ออกไม่ได้เป็นคำว่าออกจากแดนเซอร์ แล้วก็จะมาเป็นนักร้องนะ เอายก สมมติว่ายกสองข้อนี้ออก ไม่ได้เป็นคอนเทนต์ ไม่ได้เป็นการที่ออกเพื่อที่จะอะไรนะ จากคำว่าแดนเซอร์มาเป็นนักร้องเต็มตัว แล้วก็ให้ทางบริษัทรับแดนเซอร์มาโดยเฉพาะ อาจจะแต่งตั้งสามสี่คนนี้ขึ้นมาเป็นนักร้องประจำวงนั่นด้วยหรือเปล่า ด้วยแรงที่พี่น้องประชาชนเห็นแล้วว่า โอเค สามารถที่ อย่างเช่นหลายคนก็จะมีการออกรับงานกับคนนั้นคนนี้อะไรยังไงในวง เราก็เห็นอยู่ตรงนั้น ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการที่ปริศนานั่นแหละค่ะพี่น้องขา ว่าคำว่าออก มันไม่ได้หมายถึงว่าลาออกบ๊ายบายอย่างที่เพิ่นพูดในบางช่วง แต่อาจจะเป็นการออกเพราะว่าออกจากคำว่าตำแหน่งแดนเซอร์ แล้วก็จะมาเป็นนักร้อง โดยการแต่งตั้งเป็นนักร้องโดย 100% จั่งซั้นหรือเปล่า ถ้ายกสองข้อนี้ออก ถ้ามีการออกจริง มาดามหน่อยก็เลยมองว่า ไอ้คนที่เข้ามาทำงานก็ไม่ได้ต้องการที่อยากมีงานเยอะเลยเหรอ หรือทุกคนยิ่งหลายคนที่เป็นแดนเซอร์อย่างที่บอก หลายคนนี่อายุยังน้อย ซึ่งเป็นกำลังเป็นวัยที่ทำงาน ถ้ามีงานเยอะมาสมัครแล้วได้ ผ่านการคัดเลือกเข้ามา แล้วก็มีงานยิ่งเยอะยิ่งดี มันก็ไม่ใช่เหรอ มันไม่เอาเหรอ ถ้าจะพูดตามความเป็นจริงนะพี่น้องนะ อันนี้ก็แค่มีการวิเคราะห์วิจารณ์ แล้วก็สิ่งที่มันน่าจะเป็นหรือสงสัยว่า เหตุผลคำว่าอาจจะเป็นฤดูกาลที่ผ่านมาหรือ 1 ปีที่ผ่านมาที่มาร่วมเดินทางกับโตเกียวมิวสิกนั่น น้องแดนซ์ชายให้เหตุผลทำนองที่บอกว่าอาจจะเป็นการร่วมเดินทางไม่ไหว หรืองานเยอะมากเกินไป อาจจะเป็นการพักผ่อนน้อยหรืออะไรอย่างไร แต่การเดินทางร่วมกับโตเกียวมิวสิก1 ปี ถ้าพูดถึงในทางของแดนซ์ชายหนึ่งละเป็นผู้คนที่ผู้นำพาเกิด พามีคนรู้จักในด้านโซเชียลมีเดีย ทุกคนได้เกิดรู้จักและการแสดงการที่มาร้องเพลง ก็ไม่มีเรื่องติฉินนินทาเลย ที่จะทำให้ว่าโอเค อาจจะเป็นการนอยหรือผู้บริหารอาจจะมีการดีดออกหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่มีในเหตุผลนี้ แต่ถ้าจะบอกว่าเหตุผลด้วยว่างานมันเยอะในฤดูกาลที่ผ่านมา ต่อไปนี้ก็คงจะเป็นการที่อาจจะมีการยื่นข้อเสนอหรือไม่ก็ลาออก แล้วก็อาจจะเป็นการยกทั้งเซตในการ 6 คนนี้ออก นั่นมันใช่เหรอในความหมายของมาดามหน่อยนี่ก็คิดว่า มันก็ยังถือว่าเป็นปริศนา แต่ถ้าบอกว่าผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พูดชัดเจนแล้ว ก่อนนั้นมีการโพสต์ออกมา แล้วก็มีการแถลงการณ์อย่างที่ว่า แต่ฟังทั้งหลายทั้งมวลนั้นก็มันไม่มีข้อไหนว่าออกจริงออกปลอม เพียงแต่ว่ามีการลาออกบ๊ายบายกัน ก็คงจะให้รู้กันสิ้นเดือนประมาณนั้นนั่นน่ะนะคะ พี่น้องขาอันนี้ก็มาบอกพี่น้องฟังว่ามันใช่เหรอมันเป็นเหรอซึ่งมันเป็นการที่ ถ้าบอกว่าผู้คนติดตามผู้คนสงสัยผู้คนช็อกผู้คนพยายามที่จะถามหาอยู่ว่ามันเป็นเพราะอะไรอย่างไร มีคนสนใจเยอะแยะมันก็ใช่ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่กำลังดังกำลังดี ผู้คนร่วมทีมงานไปกับโตเกียวมิวสิกใน1 ปีที่ผ่านมานี่เกิดทุกคน แล้วก็ได้เงินได้ทองได้บ้านได้รถได้นู่นได้นี่หรูหราหมาเห่าภายใน1 ปี ก็เห็นเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นกอบเป็นกำ แต่ถ้าน้องๆที่จะบอกว่าแดนเซอร์เพราะว่าเหนื่อย เพราะว่ามีงานเยอะเกินไปไม่สามารถที่จะร่วมเดินทางได้ ถ้าเป็นเหตุผลนี้ มาดามหน่อยก็ไม่อยากจะเชื่อนั่นนะคะ เพราะว่ายิ่งมีงานยิ่งมีอะไรยังไง มันก็ยิ่งดี เพราะว่าการที่ออกงานแต่ละครั้งเขาก็ให้ค่าตัวแต่ละครั้งอยู่แล้วเท่าที่รู้ อย่างให้เท่ากัน1,500 2,000ก็คือให้เท่ากันต่องานจังสันกันแล้วกัน แต่ถ้าในสิ่งที่บอกว่าได้งานเยอะหรือไม่ก็อะไรยังไง อาจจะมีการซึ่งเพ่งเล็งไปอยู่ที่ว่าออกเกินครึ่ง หรือไม่ก็ไม่แน่อาจจะมีการเพิ่มเติมคือยกทั้งเซตยกทั้งกลุ่มทั้ง 6 คนนี่ มาดามหน่อยก็ยังคาใจนั่นนะคะพี่น้องคะก็เลยเอามาเว้าให้สู่พี่น้องฟัง เพราะตอนนี้มันก็3 ทุ่มกว่าของประเทศสวีเดน คนไทยก็นอนแล้วล่ะ ก็คงคิดว่าตื่นเช้าพรุ่งนี้ คนไทยก็น่าจะดูจะอะไรอยู่ ก็เอาเป็นว่ามาดามหน่อยสงสัยกันแล้วกัน บอกว่าออกมาพูดแล้วมีการมาบอกมีการแถลงนั่นแหละค่ะพี่น้องขาแต่ก็ถือว่าไม่กระจ่าง ที่บอกว่าแดนชายจะมีการลาออกอาจจะเป็นการยกชุดหรือเกินครึ่ง แต่ในสิ่งที่มาแถลงนั้นก็คือยังไม่ได้คำตอบที่ชัวร์คำว่าลาออกคำว่า bye bye หรือจะไม่ไปต่อ หรือไม่ก็อะไรต่างๆ นี่ทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันยังเป็นเขาเรียกอะไรเป็นคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบจังๆกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็มาบอกสู่พี่น้องฟังถ้าเหตุการณ์อะไรยังไงก็คนอยู่ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นบุคคลเป็นกลุ่มโตเกียวมิวสิกเนี่ยเป็นกลุ่มที่โด่งดังในด้านโซเชียลมีเดียพอมีอันนี้ขึ้นมา สิ่งแรกที่ทุกคนได้ยินข่าวสงสัยนั่น เอ๊ะมันกำลังดี เอ๊ะมันกำลังได้ เอ๊ะมันกำลังไป ทุกคนที่อยู่รอบตัวพยาบาลนี่ ได้ชื่อได้เสียงได้นู่นได้นี่ได้เงินได้ทองแม่ยกแม่เย้าทั้งหลายมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการมาลัยไม่ว่าจะเป็นการที่ส่งข้าวส่งของมาให้ตั้งแต่แรกก็ทาง FC ที่ทางไกลหรือไม่ก็เมืองไทยเมืองนอกก็จะมีการส่งเสื้อผ้ารองเท้าไปให้คนนั้นคนนี้มี FC มีแม่ฮักบ้านฮักเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย นั่นก็เท่ากับว่าเพราะว่าผู้นำเขาพาเกิด ลูกน้องทีมงานที่อยู่ในวงไม่ว่าจะเป็นนักร้องไม่ว่าจะเป็นแดนไม่ว่าจะเป็นอะไรยิ่งตอนนี้รับสมัครแดนเห็นบอกว่าได้แล้ว 12 คน นั่นก็คือยิ่งเป็นการที่โตเกียวมิวสิกใหญ่ขึ้นในฤดูกาลหน้าใหญ่ขึ้น แล้วก็จะเป็นการรับงานนู่นนี่นั่น แล้วก็เป็นงานที่โกอินเตอร์มากขึ้นนั่นน่ะนะคะพี่น้องขามาดามหน่อยมองว่า เอ๊ะมันจะมีอะไรเป็นนัยยะหรือไม่ก็เลสไนหรือเปล่าคำว่าโตเกียวมิวสิกแต่พยาบาลก็ยังยืนยันว่าการที่ออกมาเล่าการที่ออกมาตอบมาขยายมาเล่าสู่ฟังไม่กระจ่างค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เราก็รอดูแต่เพิ่นก็บอกไว้แล้วล่ะว่าเกินครึ่ง หรือไม่ก็อาจจะต่อไปอาจจะมีการยกเซตมากกว่านั้นหรือเปล่านั่นนะคะ ก็เอามาเล่าสู่ฟัง แต่ถ้าบอกว่าถ้าจะให้มันเป็นจริงเป็นอะไรอย่างไร แล้วก็ไปดูอีกอันหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะไปดูอีกอันหนึ่งที่แดนเซอร์หลายคนที่ไปรุมไปตุ้มไปหาน้องน้ำตาล แล้วก็จะไปพูดเล่นพูดหัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไร มันเหมือนกับว่าไปดูในขณะที่มีคนถ่ายคลิปลงขณะที่แดนเซอร์ชายไปอยู่กับน้องน้ำตาล มันก็เลยเหมือนกับว่า เอ๊ะอาจจะเป็นการคอนเทนต์หรือเปล่า เอ๊ะอาจจะเป็นการว่าเออจะมาหาน้องน้ำตาลแล้วนะอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไร น้ำตาลบอกว่า เออจะทำให้หนูร้องไห้เลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือเราไปดูประกอบกันหลายอย่าง หรือว่าจะ ย้ายจากคำว่าลาออกจากคำว่าแดนซ์มาเป็นนักร้องหรือเปล่าคะพี่น้องคะ อันนี้ก็น่าติดตามเนาะ โอเค เอามาเล่าสู่กันฟัง ถ้าอะไรอย่างไรก็รอดู เพิ่นบอกว่าสิ้นเดือนน่าจะเป็นการที่ชัดเจนมากขึ้น อาจจะมีการยกทั้งหมด ยกทั้งเซต หรือเกินครึ่งแล้วตอนนี้ที่เพิ่นพูดนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะ อันนี้ก็มาบอกสู่ฟังในการไลฟ์สดจังซั่นกันแล้วกันนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะ เพราะว่ามันสิเว้ายาว แม่ก็เลยใช้เหตุการณ์ที่ไลฟ์สดแล้วก็ส่งสารสื่อสารถึงพี่น้องประชาชนเลยนะพี่น้องเนาะ โอเค ถ้าอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเช้าพรุ่งนี้ ก็คือเป็นเวลาบ่ายของประเทศไทย บ่ายโมง เที่ยงครึ่ง บ่ายโมงประมาณนั้นน่ะนะคะพี่น้องคะ ในการขึ้นไลฟ์สดอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจเด้อค่ะ ที่พี่น้องค่ะที่ติดตาม ขอบคุณมากมายจากใจจริงๆ สวัสดีค่ะ